98 นางสาวสวิตาภูผิวขำผลการเรียนเฉลี่ย 3.98 นางสาวระพีพันธ์อายารักษ์ผลการเรียนเฉลี่ย 3.95 นางสาวมนทิราไวยมาศผลการเรียนเฉลี่ย 3.95 นางสาวสุดารัตน์เกลี้ยงไพศาลผลการเรียนเฉลี่ย 3.95 รายนามผู้สำเร็จการศึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ประจำปีการศึกษา 2566 มีดังนี้ นายปิยวัฒน์เดชอรัญ นายพลกิจกองวงศา นายสุภวิทย์เศรษฐจันทร์ นายสุรพจน์สมบัวครู นายวรเมธภูสมจิต นายเฉลิมชัยอินภูมิ นางสาวอิสราพรอุทัยมาศ นางสาวชลดามุลศิวะ นางสาวพิริสาพานุรักษ์ นางสาวกุลณัฐสิงห์ นางสาวจีรวรรณแซ่เดียว นางสาวชลดาหมื่นศรี นางสาวตาวิสาแก้วพรหม นางสาวธันวรัตน์การประเสริฐ นางสาวนันทพรภูยอดนิน นางสาวนิภาพรโสวพันธ์ นางสาวสุชานารีประจำกลาง นางสาวอรวรรณภูศรีหาเทศ นางสาวสุภาวรรณภูครองนาค นายต้นประการบุญเขต นายพงศกรภาโสภะ นายอภินันท์สอนคำ นายสรันภูจอมขำ นายโสภณัฐ ภูอินนา นายอัศดาวุฒิ ภารพัฒน์ นายเฉลิมพร อุทัยเฉลิม นายเดชศักดิ์ ภูขมา นายธนพัฒน์ พิมพ์จำปา นายณภัสกรพันธ์ พรหมช่วย นายปฏิภาณ ทองจรัส นายพุทธิเมธ เอกตาแสง นายอนุวัฒน์ จุนันท์ นายสิทธินนท์ เรืองบุญรบ นางสาวจุฬารัตน์ อินทชัย นางสาวเยาวภา เสนฤทธิ์ นางสาวกาญจนี ศรีหาราช นางสาวจันจิรา มั่นยืน นางสาวมาลินี ณัฐยาน นางสาวธนัชชา มูลแอบ นางสาวกนิกา ภูกองนาค นางสาวกัญญณัฐ อุตลุม นางสาวกันติยา ภูนาเชียง นางสาวยานพร สุภอุดร นางสาวนิรชา ทับศรีแก้ว นางสาวฟาติมางามนิยม นางสาวปิยพร เขียวสะอาด นางสาวพรปวี พรหมมา นางสาวพัชริดา พลขัน นางสาวสิริการ ทิพวรรณ นายธีรพัฒน์ นิตยาชิต นายพงษ์พัก รักประเสริฐ นายภูริทัศน์ ทัพภูทร นายพงศกร แก้วจันทร์ นายรพีพัฒน์ปุระโส นายวีรพัฒน์นาจอมทอง นายจิรพัฒน์ภูมิสายดอน นายเดชาวัฒน์สุพิษ นายบิณพัฒน์อุปมา นายกิติพัฒน์ประชุมสาร นางสาวนิพาพรสุนทรพัก นางสาวรัตนาพันลี นางสาววัฒนิดาเดชาคำภู นางสาววันวิสาภูกองสัง นางสาวยานิกาสุพรรณรัง
ค้างไว้นะ
นางสาวนิชารีบุรณะ
จับค้างไว้หน่อยนะ
นางสาวภาวิตาพันเดช นางสาวสุภัสสรโมนรี นางสาวจัญญพรโสมา นางสาวธนพรภูบุญอิ่ม นางสาวปานิตาภูบุตตะ นางสาวพิชามนชัยตอกเกี้ย นางสาวภักจิราสมพระไกร นางสาวสรัญญานาถมทอง นางสาวอริสาเนื่องมัจฉา นางสาวชมาวดีจำกอง นางสาวกมลวรรณมาตยาคุณ นายคุณานนท์เหล่าพล นายสรวิทย์ธรรมพร นายสรายุทธภูตอดี นายสหรัฐพิพัฒน์กุล นายสิทธินันท์ภูมิละไม นายกฤษณัยหนึ่งเทพ นายวีรภาพหานบำราช นายกันติพัฒน์ภูมิ นายจิรวัฒน์ปะนันโต นายนวพล มาตรา นายสรทัน พิมโคตร นายสิทธิพล ศรีบุญเรือง นายอันดา ศรีลาชัย นางสาวกชกร โสเข้า นางสาวจิราพร วรสิทธิ์ นางสาวชนทิชา อนุสรณ์ นางสาวณัฐมน พุทธวงศ์ นางสาวสุภัตรา ชมพูราช นางสาวจุฑาทิพย์ อินภูมิ นางสาวณจิตรา โยชัย นางสาวนิชา คำวงศา นางสาววริยา ชมชื่น นางสาวศศิธร มาสุข นางสาวสุธิดาลักษณ์ แก้วพรหม นางสาวสุวรรณดา แสนคา นางสาวอัฐพิญญา รัตนบุตร นางสาวศศิธร ศรีลาคำ นายณัฐพร ทองภูธร นายชัชวาล ปานถาวร นางสาวพรณภา ภูชมศรี นางสาวยุพิน จันทรรม นางสาวจีรวรรณ โพแป้น นางสาวพรนิภา มหาชัย นางสาวกัญญาภัค ภูบัวเพชร นางสาวจิราภา แสนบุญ นางสาวจีรนันท์ ศรีลาพัฒน์ นางสาวชนันพร รัตนบุตร นางสาวชลพัฒน์ พันขาม นางสาวณัฐริกา อารีเอื้อ นางสาวนิชาพัฒน์ภูศรีโสม นางสาวประภัยพัฒน์ ปทุมรัตน์ นางสาวปิ่นระพี จันสุราช นางสาวพันวษาพงมั่ง นางสาววัลดา ทองศรี นางสาวสุธิดา เพราะขุนทศ นางสาวสุรีรัตน์แสงสว่าง นางสาวณัฐินันท์ศรีละขันธ์ นางสาวคัคณาอาสนาทิพย์ นางสาวฉันทิสาภูบุญเติม นางสาวประภัสสรบุญสิริกร นางสาวปานระพีศรีแสนห้าว นางสาวปิยธิดาวัฒโน นางสาวเพ็ญพิชาศรีบุญหุง นางสาวรัตนพรคำพานุช นางสาววาสนาสะแก้ว นางสาวเสรณีภูนาโพ นางสาวสุดานันท์พันนยนนท์ นางสาวอัญชิสานามโยธา นางสาวอินกรแก้วภูสีน้ำ นางสาวเมธิดาช่างเหลา นายพานุพงษ์มณีวัน นายวุฒิชัยมาลิสา นางสาวณัฐลดาหอมขจร นายเอกภพสุภา นายวินิตศรีราชเหล่า นายสิริชัยเหล่าลาภะ นางสาวธนัญชนกชาวหา นางสาวรวมกมลศรีหงทอง นางสาวสุภัตราสร้อยทอง นางสาวปาลิตาศรีบุญเรือง นางสาวลักษณาศรีอัคหา นายกฤษณพงศ์พิชัยช่วง นายจักรพัฒน์บรรเลงทรง นายณัฐภูมิกลางเผา นายกิติพงษ์เสวิคาร นางสาวขวัญจิรา สุภสหกิจ นางสาวปิยภาวังคพันธ์ นายสิริพงษ์บุตรวัง และนายพีรพัฒน์สายแก้ว